ชาวบ้านเฮ จ่ายแทนเงินสดได้ อนุมัติแล้วเงิน หนึ่งหมื่น สามารถใช้เงินได้กับสิ่งนี้ นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่า นโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คือการวางนโยบายพื้นฐานทางการเงินใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เป็นการก้าวกระโดดจากเทคโนโลยีเดิม เพื่อประโยชน์ของการพัฒนาประเทศสู่เศรษฐกิจดิจิทัล และไม่ได้จ่ายเงินผ่านทางเป๋าตัง โดยจะแจกเงินผ่านทางรายชื่อตามทะเบียนบ้าน มีเงื่อนไขดังนี้ ประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป รวมทั้งประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆ เช่น คนพิการ คนชรา ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เข้า ดิจิทัลวอลเล็ต แบบเต็มจำนวนโดยที่ไม่หักลด ไม่ต้องลงทะเบียน เพราะระบบผูกกับบัตรประชาชน แต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่มีปัญหา สามารถใช้เลขบัตรประชาชนพร้อมโค้ดส่วนตัว ซื้อของภายในรัศมี สี่ กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน จะซื้ออาหารเครื่องดื่ม ยารักษาโรค เครื่องมือทำกินได้ทั้งนั้น หากพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้า สามารถขยายได้ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้นอกพื้นที่ หากอาศัยอยู่คนละที่กับที่อยู่ในทะเบียนบ้าน จำเป็นต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเท่านั้น และหากกลุ่มนี้ไม่กลับไปใช้สิทธิ์ที่บ้าน ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีใช้ให้หมดภายในระยะเวลา หก เดือน จะใช้ทีเดียวหรือทยอยใช้ก็ได้ ใช้ในเทคโนโลยีบล็อกเชน ไม่ใช่แอปเป๋าตัง คาดเริ่มใช้ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทซื้ออะไรได้บ้าง และทำให้ผู้ปกครองหลายท่านเฮ เพราะสามารถแบ่งจ่ายไปชำระค่าเทอมให้ลูกหลานได้ อีกทั้งยังใช้ดาวน์รถได้อีกด้วยใช้จ่ายได้กับร้านค้าทุกชนิด ตั้งแต่ร้านโชห่วย ร้านสะดวกซื้อ หรือห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ จะซื้ออาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค เครื่องมือทำกินได้ทั้งนั้น รวมทั้งเติมน้ำมันได้ที่ปั๊มน้ำมันทุกแห่ง แต่ยกเว้นอบายมุข เช่นบุหรี่ สุรา ยาเสพติด ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้ จ่ายค่าเทอมได้ ดาวน์รถได้ ค่าน้ำค่าไฟ อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ซื้อทองได้ไหม อาจไม่สามารถซื้อทองคำได้ด้วยเช่นกัน